พักเรื่องหนักๆมาดูข่าวเบาๆข่าวดีๆที่เป็นสีสันของการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบเที่ยวสวนสัตว์ช่วงสงกรานต์ปีนี้นะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาก็จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลวันสงกรานต์พร้อมกับการเปิดตัวสมาชิกใหม่นะครับเป็นลูกลีเมอร์หางแหวนสองตัวซึ่งเป็นแฝดกันด้วยครับ น้องๆทั้งสองตัวนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ทราบเพศนะครับทั้งคู่เลยเกิดเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยออกมาอวดโฉมกินอาหารร่วมกับฝูงลีเมอร์หางแหวนภายในสวนแสดงนะครับแล้วก็ได้รับการตรวจสุขภาพจากสัตวแพทย์ของสวนสัตว์แล้วพบว่าทั้งสองตัวสุขภาพแข็งแรงดีได้รับการเลี้ยงดูจากแม่ลีเมอร์หางแหวนเป็นอย่างดีนะครับโดยลูกทั้งสองตัวตอนนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือยังเกาะอยู่ที่บริเวณหน้าอกแล้วก็หลังของแม่อยู่นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยน้องก็จะลงมาเล่นปีนป่ายแล้วก็เล่นซุกซนตามกิ่งไม้บ้างนะครับ ทางด้านของนายเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวท่านผอ.เนี่ยเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันทางสวนสัตว์มีลีเมอร์หางแหวนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวเป็นเพศผู้ สิบสาม ตัวแล้วก็เพศเมีย แปด ตัว ลีเมอร์เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับมีรูปร่างทั่วไปคล้ายๆกับลิงแต่ว่าจะมีส่วนหัวที่คล้ายกับหมาจิ้งจอกมีจมูกและปากแหลมยาวมีดวงตากลมโตขนหนาฟูมีหางยาวเป็นพวงเหมือนกับกระรอกนะครับตามรายงานของสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติเขาระบุว่าเจ้าลีเมอร์เนี่ยตอนนี้กำลังตกอยู่ในภาวะถูกคุกคามจัดอยู่ในภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์ตามบัญชีแดงของสหภาพเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจึงได้ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ครอบครัวพาน้องๆมาสัมผัสความน่ารักของลีเมอร์ร่วมกิจกรรมพิเศษให้อาหารแม่ลูกลีเมอร์หางแหวนแล้วก็ถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดได้นอกจากนี้ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวร่วมการสืบสานประเพณีไทยสไตล์งานวัดกลางสวนนะครับที่จะจัดขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่พร้อมกับสักการะและบูชาพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาเพื่อความเป็นสิริมงคลและกิจกรรมต่างๆอีกมากมายตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพลาดไม่ได้เลยกับกิจกรรมส่องสัตว์ในช่วงเวลากลางคืน เขาเขียวไนท์ซูนะครับพบกับอีกหนึ่งมุมมองของชีวิตสัตว์ที่ต่างไปจากในเวลากลางวันไม่ร้อนด้วยนะครับสามารถสำรองที่นั่งล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ สอง ห้า สี่ หก ตอนนี้ขึ้นให้อยู่แล้วนะครับหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของสวนสัตว์เขาเขียวนะครับ ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ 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 ครับ
หกโมงสิบแปดนาทีเราพักกันก่อนสักครู่นะคะ เบรกหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ